โอ้ แล้วมารีบฟัน four cross ลูกนี้ โอ้ เลยติดเน็ตไปค่ะ
โอ้เบรกได้7 match point แล้วมาไล่มา deuce แล้วมาพลาด2แต้มสุดท้าย น่าเสียดายครับน่าเสียดายครับ
เสียดายค่ะ แต่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะ พยายามคุมจังหวะตัวเองแล้วพยายามตามไล่ขึ้นมาจนได้ค่ะ
ก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับน้องเมย์ก็ไปลูบหัวของทางด้านอัน เซยอง
ก็ถ้าคูณ 33 ก็ประมาณเกือบๆ 1 ล้านบาทค่ะสำหรับ น้องเมย์
ก็
2 สัปดาห์นะคะ สัปดาห์หน้า World Tour Final แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไปเชียร์กันต่อที่สเปน
ผ้าพันคอเขาสวยนะ
สวยค่ะ
ลายสวยมาก โอ้แล้วชุดเข้ากับชุดน้องเมย์แดงแดงดำดำไอ้เหลืองดำพอดีเข้ากับผ้าที่
ค่ะ
เป็นสีทองกับสีดำ
สวยงาม